สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาทำอ่อมไก่ใส่ฟักทอง อ่อมไก่ใส่ฟักทองนะคะ ให้มาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้อง ความแซ่บ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเก็บจากหลังบ้านนะคะ ยั่วๆ ใบคุณตู่ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแล้วก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้องทุกบ่องทุกบอน มาดูหน้าตากันนะคะ ว่ามันนี่ส่ำใด อันนี้ไก่นี่คือเคี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่อมไก่ใส่ฟักทอง ยั่วๆ
เสบะอือ บะอือบะเออ
กำลังเดือดนะคะพี่น้อง แซ่บนัวรู้เรื่อง ครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ ฝากอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงเนาะค่ะเนาะ จะแซ่บบ่ เดี๋ยวสิปิด ทำการปิดฝาก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคนจ้า